สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับช่อง Gamyui Channel กันอีกแล้วนะคะ <coughs> วันนี้หนูก็จะมากินอะไรใหม่ๆ นี่คือครั้งแรกเลยนะคะที่หนูกิน มันก็คือชาดา อุ้ยกลับด้านกลับด้าน นี่ค่ะ มันออกใหม่เลย ช่วงนี้หนูกินไอติมบ่อยอะหนูไม่รู้ว่าหนูจะกลัวไม่สบายหรือเปล่า <laughs> นี่ อันเนี้ยหนูจะกินครั้งแรกเลย มันชื่อว่า Paddle Pop Milky นะคะ ก็คือจะเป็นรสช็อกโกแลตกับวานิลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน อืม อืม ชั้นปราสาท เป็นปราสาทเลยอะ่ะ อืม โคตรหอมอะ่ะ เรามาชิมกัน อ้าเสียวฟัน วิอร่อยอะ่ะ นิ่มด้วย ขอชิมข้างล่างนะวานิลา อืม อร่อยทั้งคู่เลย เฮ้ย มันอร่อยจริงๆนะคะทุกคน ข้างบนอ่ะ มันเป็นช็อกโกแลตนะ ข้างล่างมันจะเป็นวานิลา แล้วมันก็เป็นรูปปราสาทด้วยดูสิ โคตรสวยเลยอ่ะ เนี่ย อืม อร่อยจริงค่ะ อืม <laughs> เหลือแต่วานิลาแล้วนะคะ อืม อร่อยจริงๆอ่ะ ลองไปซื้อกินนะคะ หนูไปซื้อที่เซเว่น หนูเห็นมันเหลืออันเดียวแล้ว หนูก็เลยซื้อมาเลย <laughs> ช่วงนี้ขายดีนะคะ อืม อร่อยจริงอ่ะทุกคน อืม Paddle Pop อืม มันอร่อยจริงๆนะทุกคน ซึ่งถ้าใครอยากลองกินไอติมแบบนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้อวอ ซึ่งรสนี้ก็คือมีชื่อว่า Paddle Pop Milky แล้วก็จะเป็นรูปสิงโตแล้วแต่ว่ามันจะเป็นสิงโตแบบไหนนะคะ ตามเซเว่นมันก็ไม่ได้ตรงปกนะเนาะ เป็นสิงโต อาจจะแบบนี้หรืออาจจะแบบอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตกับวานิลาเป็นแบบปราสาท หนูกินอันนี้คือครั้งแรกที่หนูกิน มันก็อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยจริงๆ หนูอยากจะบอก อย่าลืมไปลองกันนะคะ โอเค คลิปรีวิวก็จบแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Gamyui Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย